สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับแป๊ะบ้วน นะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าว เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็น ผัดฮอทดอกนะครับฮอทดอกผัดซอสกับแตงกวา นะครับจะเป็นซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ยังมีแตงกวาหั่นแฉลบ อันนี้ก็หั่นแฉลบตามยาวของชิ้นฮอทดอกนะครับอันนี้ก็หั่นแฉลบตามยาวของลูกแตงกวา นะครับก็มีพริก นะครับพริกซอย เม็ดจับหยาบไว้แล้วก็กระเทียมสับเป็นกระเทียมไทยวันนี้แล้วก็ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆคำๆไว้ นะเครื่องปรุงหลักๆมี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเตรียมผัดกันเลย น้ำมันพอร้อนนะครับใส่ กระเทียมสับลงไป หอมเหลืองดีกระเทียมเราหอมดีแล้วก็ใส่ แตงกวานะครับ ผสมน้ำนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแตงกวาเขาแห้งมาก ผัดพอแตงกวาสลดนะครับเราก็ใส่ฮอทดอกนะครับฮอทดอกซื้อมา1ถุงใส่หมดเลย นะครับแตงกวาก็ประมาณสัก7ขีดได้ หลังจากนั้นเรามาปรุงรสนะครับ ใส่ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ น้ำมันหอย ก็น้ำตาลนิดหน่อย หลังจากนั้นก็เป็นซอสเลยนะครับ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไป ใส่ให้หมด ตามด้วยพริกซอยไว้นะครับเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยนะครับ แซ่บอีหลี จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมที่ซอยไว้นะครับ ต้นหอมสลดแล้วปิดไฟ แค่นี้นะครับเตรียมเสิร์ฟรับประทานได้แล้วนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮอทดอกผัดซอสแตงกวานะครับผัดซอสกับแตงกวานั่นแหละ นะครับแซ่บอร่อยมากเลยนะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆอร่อยดีนะครับ แซ่บอีตรงพริกที่เราใส่นี่แหละนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ